สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถยนต์ Honda นะครับ City 1.0 Turbo นะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งชุดพับกระจกอัตโนมัติกันนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่น เวลาเราซื้อมานะครับ ก็จะมีไม้งัดสีส้มแถมมาให้ด้วย สิ่งที่เราต้องหาเพิ่มคือไขควงแฉก นำไม้งัดนะครับ มางัดตรงที่มุมด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงแผงสวิตช์นี่ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการปลดปลั๊ก2ปลั๊กที่มีอยู่นะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวปลั๊กนะครับจะเป็นเดล็อกแบบกดนะครับ ให้เรากดลงไปถึงจะดึงออกได้นะครับ แล้วทำการขันน็อตหัวแฉกออกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาแงะหูช้างตรงนี้ออกนะครับ ให้แงะจากด้านนอกนะครับมาก่อน แล้วก็แงะจากด้านบนไล่ลงมาอีกทีหนึ่งเพราะด้านบนเป็นกิ๊บเหล็กนะครับ ข้อควรระวังค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวด้านล่างจะหักนะฮะตัวนี้ชอบหักนะครับ เวลาดึงไม่ดีนะครับ หลังจากเราแกะหูช้างเสร็จปุ๊บเราก็มาแกะแผงประตูนะครับ ยกออกไป แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ชุดพับกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องจ้ำอะไรเลยนะครับ เสียบปลั๊กเก็บงานใช้งานได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาไล่พันเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ส่วนพลาสเทปที่ผมใช้ก็จะเป็นเทปผ้านะครับ แบบนี้นะครับ ก็หาซื้อกันในแอปส้ม ทั่วไปนะครับ ค่อยๆพันพันพันเก็บไปนะครับ ทุกจุดนะครับที่เราคิดว่าจะดังพันเก็บให้หมดเลยครับ ที่เป็นพลาสติกนะฮะ แม้กระทั่งนะครับขั้วฟิวส์นะครับที่ เขาใส่มานะครับ หลังจากนั้นเสียบกล่องเข้าไปนะครับ ให้เราคว่ำปลั๊กนะครับ ลงด้านล่างนะฮะ เพื่อเวลาน้ำเข้ามาในแผงประตูนะครับ จะไม่เข้าไปใน ชุดบอร์ดวงจรนะครับ แล้วก็พันเก็บแบบนี้นะครับ กันกระแทกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆทางบ้านมีวิธีเก็บที่ดีกว่านี้ก็เอาตามสะดวกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็นำแผงสวิตช์กลับมาเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเทสนะครับ โดยที่หูช้างเรายังไม่ใส่นะครับ เพื่อแกะอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปิดประตูนะครับ กดล็อกรถนะครับ กระจกพับ คลายล็อกกระจกกลางนะครับ ส่วนระบบสัมผัสตรงด้ามมือเปิดก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชม